สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ คลิปนี้จะพาไปชมการทำงานอีก สาขาหนึ่งครับนี่ อีกสาขาหนึ่งแขนงหนึ่งอาชีพหนึ่งครับ เขาว่ารายได้นี่ค่อนข้างดีเลยครับพี่น้องเพื่อนๆ อู้ ดอกเครื่องอัดฟางตัวนี้ ยักษ์ใหญ่มากครับ มาอัดเขตใกล้ๆบ้านผมเลยใกล้ๆจอมพระครับนี่ CHAKTIMAN ครับ อู้ เครื่องอัดฟาง CHAKTIMAN รุ่นใหญ่มากครับนี่ โอ้คุณตาใส่ slow 3หรือ slow 2นี่ไปแบบเบาๆเนิบๆครับ ผมจะพาชมการทำงานครับนี่ มาดูก้อนฟางกระแทกออกครับ ตกยังไง CHAKTIMAN CAM ครับ เขาบอกว่าน่าจะผลิตที่ประเทศอินเดียครับ สอบถามคุณตานะ อันนี้ ดาวมาครับเครื่องนี้ ดาวมา 250,000 ครับ ดาวมา 250,000 นะพี่น้อง รวมดาวรวมต้นรวมดอกไปแล้วคุณตาบอกว่าจบที่ประมาณ 580,000 ครับ ที่ประมาณ 580,000 ถ้าซื้อเงินสดอยู่ที่ 400,000 บาทถ้วนครับ CHAKTIMAN รุ่นนี้ใหญ่มากครับ น่าจะครั้งที่2หรือเปล่านี่ที่ผมได้ไปถ่ายเจ้าเครื่อง รุ่นตัวนี้นะ แต่ตัวก่อนนั้นผมเคยไปถ่ายที่ว่าใช้รถจอห์นเดียร์ลากนะ น่าจะเล็กกว่านี้ครับแต่อันนี้เป็นรุ่นใหญ่เลย รุ่นใหญ่มากครับ เดี๋ยวพาชมด้านหน้า ดูการทำงานครับ CHAKTIMAN มีก้อนฟางออกครับ กระแทกออกงี้เลยครับ อยู่กับคุณตาวีรพลนะครับนี่คุณตาวีรพลบ้านระไซครับ บ้านระไซตำบลตั้งใจครับนี่ อำเภอเมืองสุรินทร์ ครับ ทางด้านเจ้าของรถนะครับผมได้สอบถามแล้ว แกชื่อคุณตาวีรพลนะครับบ้านระไซ ตำบลตั้งใจครับผมอำเภอเมืองสุรินทร์ โอ้พามาชมกันงานอีกแบบ รูปแบบหนึ่งครับนี่ การอัดฟางครับนี่ อาชีพการอัดฟาง โอ้เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเรามาดักหน้าครับ เดินไม่ไหวครับนี่ ค่อนข้างเหนื่อยครับพี่น้อง โอ้พามาดูอีกแนวหนึ่งครับนี่ เครื่องอัดฟางตัวนี้ถือว่าชื่อเสียงเรียงนามนี่ กระแสเขากำลังมาดังแล้วครับนี่ CHAKTIMAN เขาบอกว่าคุณตาบอกว่าผลิตจากประเทศอินเดียนะพี่น้อง ถ้าซื้อเงินสดอยู่ที่ 400,000 ครับ แต่นี่คุณตาแกดาวมา 250,000 ครับ แกว่าเบ็ดเสร็จรวมดอกเบี้ย รวมต้นรวมดอกไปแล้วจะจบอยู่ที่ประมาณ 580,000 ครับ อันนี้คุณตาให้ข้อมูลมาอย่างนี้นะ ลากด้วยเจ้า M5000 ครับ คูโบต้า M5000 SU หรือว่าตัว50แรงม้าครับนี่ จากคูโบต้าคันนี้ คูโบต้าคันนี้ถือว่ารุ่นในตำนานนะครับนี่ เรื่องความทนของเขาเรื่องชื่อเสียง ราคาไม่ตกครับนี่คูโบต้ารุ่นนี้ M5000 พอเหมาะพอดีเลยครับนี่ใช้ M5000 นี่ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับพอเหมาะพอดีกับเครื่องอัดฟางเลย มาดูการทำงานภายหน้ากันครับ อย่างนี้เลยนะครับ ขอเข้างี้นะครับ หน้าค่อนข้างกว้างครับน่าจะประมาณ เกือบเมตร50ครับ ขอเข้านี่ เมตร40ถึงเมตร50ครับน่าจะประมาณนั้น มีเพลาอยู่ข้างหน้าครับ มีเพลามีกากบาทอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวชมจังหวะฟางหล่นครับ หล่นยังไง ฟางค่อนข้างก้อนใหญ่มาก แน่นและใหญ่ครับมาตรฐาน ก้อนฟางนี่ มาดูครับแน่นมาตรฐานมาก ไม่มีหลวมไม่มีหลุดร่วงครับ นี่ ยกเว้นแต่เชือกขาดครับ พาเดินชมเลย เป็นรถของคุณตาวีรพลนะครับ บ้านระไซ ตำบลตั้งใจครับนี่ อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ โอ้นี่ก้อนฟางตกนะพี่น้อง ผมพาชมก้อนฟางนี่ โอ้ก้อนใหญ่ก้อนแน่นมากครับนี่ มาฐานเลย โอ้ CHAKTIMAN Made in India หรือว่าอินเตอร์เดียครับโอ้ ดูครับ มาถ่ายให้ชมแบบเต็มโจเลย มีเลี้ยวคันกระชั้นชิดนะครับ คุณตาวนซ้ายครับนี่วนซ้ายโอ้โหนี่มีขาดป้องกันมุลไอ เรียกอะไรครับตรงนี้ มุลเล่เนาะ จะมีเพลาครับ ออกต่อจาก PKO มีกากบาทประมาณ2ขั้นตอน3ขั้นตอนครับ ล้อใหญ่มาก มาดูอีกแง่มุมนะครับเนี่ยมาดูจังหวะก้อนฟางตกครับ ป้าบโอ้สวยงาม ก้อนยักษ์ก้อนใหญ่มาก คุ้มค่าคุ้มราคาคนซื้อกันวันนี้ก้อนฟาง นี่ สไตล์ล.โหลนต้องเดินซะแล้ว ต้องลุยครับต้องให้ชม ครบถ้วนกระบวนความ ไอ้แขนข้างบนนี่เขาเรียกอะไรครับนี่โยกไปโยกมานี่ ไอ้นี่มันเป็นตัวเกาะฟางเข้านะครับ ฟางมาจากหนวดกุ้งและตัวนี้เกาะเข้าตรงตัวอัดครับตัวใบมีดอัด ใบมีดอัดก็จะอยู่ข้างในนี่ครับ แต่มันก็จะกระแทกก้อนออกมาครับ นี่คือระบบของเครื่องอัดฟางนะทำให้ผมดูมา ดูจังหวะตอนฟางลงครับ เดี๋ยว นี่เลยนะครับพี่น้อง ลากโดยเจ้าคูโบต้าคันนี้เลย แม่เป็นรุ่นในตำนานจริงนะรุ่นนี้ รุ่นความฮิตเลยยอดฮิต เมื่อสมัยแต่ก่อนนี่ฮิตมากครับ M5000SU ครับนี่ ดูลักษณะข้างหน้าครับ โอ้ คุณตาใช้เกียร์เบาๆนี่ไม่ต้องเร็วมากครับเบาๆเรื่อยๆครับ เน้นคุณภาพมาตรฐานดูการเกาะฟางของเขาครับ เกาะหมดยังไงเหลือแค่ไหนครับ ดูระบบครับระบบ ดันฟางเข้าแล้วก็กระแทกอัดนะครับ นี่คือระบบ โอ้ โหเร็วครับแป๊บเดียวจะมีเข็มเลขให้นับตรงไหนเนาะนี่ ยังมาได้ดูรายละเอียดเลยครับนี่ มาถึงแล้วมาแล้วเอาเลยครับถ่ายให้ชมเลยครับไม่รีรอครับเอาเลย ถ่ายให้ได้ชมเลยครับพี่น้อง เครื่องอัดฟางCHAKTIMAN Made in India ครับคุณตาว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่าจริงมากน้อยเพียงไหนครับ พามาถ่ายให้ชมครับ กระแสมาแรงครับนี่เครื่องอัดฟางรุ่นนี้ยี่ห้อนี้CHAKTIMAN เห็นแถวบ้านผมนี่ใช้กันเยอะครับ โซน แถวอำเภอเมืองครับอำเภอจอมพระ โซนจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ อยู่แต่ศูนย์อยู่ตรงไหนนี่ศูนย์ร้านอยู่ตรงไหนไม่ทราบนะครับแต่ทราบแต่ราคาครับถามคุณตาแล้ว ดาวมา250,000ครับนี่ เบ็ดเสร็จก็รวมดอกเบี้ยก็580,000ครับ ถ้าซื้อเงินสดประมาณ400,000 บาท กันยาวๆเลย ข้างล่างครับช่วงเกาะฟาง โอ้ ล้อตรงนี้ ล้อฝั่งนี้จะเล็กกว่าฝั่งนู้นนะล้อฝั่งขวาจะเล็กกว่าครับอันนี้เป็นการจมหรือเปล่าครับ ตัวไฟตรงนี้น่าจะเป็นการจมนะ ดูมุมกว้างหน่อยครับ นี่มุมกว้าง CHAKTIMAN โหด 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 อาชีพนี้น่าสนใจมากครับ ค่าบริการก็ก้อนละ 13 บาทครับนี่ ก้อนละ 13 บาท วันหนึ่งก็ทำงานชิวๆ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 500-600 ก้อนครับ ก็คูณรายได้กันไปครับนี่ โอ้ รายได้ดีมากครับ น้ำมันก็ไม่น่าเปลืองนะ น้ำมันรถนี่ น่าจะไม่เปลืองเท่ากับไถนาครับ ไถนาก็เครื่องมันจะหนักกว่านี้ครับ อันนี้ก็แค่ลากเฉยๆครับ ลากไปเรื่อยครับ ใส่เกียร์สโลว์ สโลว์เกียร์ 3 หรือว่าสโลว์เกียร์ 4 ก็ได้ครับนี่ ไปเรื่อย หรือจะใส่เกียร์ธรรมดาก็น่าจะประมาณเกียร์ 2 ครับ ผมว่านะ ดูไปแล้วน่าจะเป็นประมาณเกียร์ 2 ครับ เดี๋ยวจะดูคุณตาไล่จนจบแถวครับ เป็นยังไง นาหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ครับนี่ น่าจะเกือบ 30 20-30 ก้อนนะครับนี่ นาประมาณไร่กว่าๆ ครับ ไร่เกือบ 2 ไร่ ดูไปแล้วครับ น่าจะประมาณเกือบๆ 2 ไร่ครับ ไร่กว่าๆ โอ้ จัดเต็ม จัดเต็ม เครื่องอัดฟาง อาชีพหนึ่งที่น่าสนใจครับนี่ ก้อนละ 13 บาทครับ อัดแถวนี้ อัดทิ้งไว้เลย ไม่ต้องเก็บครับ คนเก็บต่างหาก ถ้าเก็บนี่มีรายได้เพิ่มอีกครับ น่าจะก้อนละ 5 บาทหรือเปล่า เก็บนี่ คุณตาวีรพลครับ บ้านระไซ ลงทุนซื้อเครื่องอัดฟางขนาดนี้ครับ ไม่ธรรมดาครับนี่ โอ้ คุณตาน่าจะมีประสบการณ์ครับ ลงทุนซื้อเลย โอ้ ไปเลยครับ ทักทาย FC คนบ้านเราด้วย มา โอ้ ลืมทักทาย FC ครับนี่ คนแถวบ้านเรา ทักทาย FC ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีแซมไซไหม สวัสดีแซมไซ โซระไซด้วย นี่ มาแถวบ้านระไซก็สวัสดีครับ ทักทายคนบ้านเรา ภาษาชาวบ้านเรา โอ้ แถวระไซนี่ พูดสวยหรือเขมร ไม่น่าจะเป็นเขมรนะ โอ้ เขมรนี่ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ได้ ล.โหลนนี่ เอ้า ทักทายเขมรด้วยก็ได้ครับ ทั้งนั้น สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พี่น้องบองประโอนนะครับผม พี่น้องปูไปยายตากรุบคเนียบัต สวัสดีนะครับ จุงกะครับผม ครับ พี่น้องบ้านระไซนะ ทักทายด้วยครับ โอ้ มาถ่ายทำเขตนี้ก็ต้อง รถเกี่ยวก็เยอะครับ ช่วงรถเกี่ยวมาก็เยอะ รถเกี่ยวเสร็จก็เอารถอัดฟาง รถอัดฟางเสร็จก็น่าจะเป็นรถไถนาครับนี่ เขตนี้ เขตตำบลตั้งใจครับ อำเภอเมืองสุรินทร์ ติดกับเขตโซนตำบลจอมพระเลย แต่ตรงนี้จะเป็นเขตอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับผม ช่วงนี้ก็งานช้างครับ คงจะไม่ได้ไปเนาะงานช้างนี่ อยู่แต่ตามท้องไร่ท้องนาผมนี่ หาถ่ายรถ รถทำงานครับ รถบรรทุกทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ครับ อีกแนวหนึ่ง อีกแขนงหนึ่งครับนี่ รถอัดฟาง CHAKTIMAN Made in India คุณตาว่าอย่างนั้นนะ ได้หลายเยอะ ได้หลายได้เยอะอยู่ครับนี่ ประมาณ 2 ไร่ก็น่าจะได้ประมาณ 3 ถึง 40 ก้อนนะ ผมว่านะ ดูๆ ไปแล้วเป็นอย่างต่ำนะครับ อาจจะขึ้นคันนาใหม่หรือเปล่าครับคุณตา อาจจะขึ้นคันนาใหม่ครับ ดูครับ โอ้โห บุกเลยครับนี่ บุกเลยนะ นี่บุกเลยครับ ไม่รีรอ ไม่ต้องผ่าคันนาครับ บุกเลย ยกหัวขึ้นไป โอ้ โอ้ ล้อตัวนั้นมันช่วยได้ครับ มันช่วยเวลาขึ้นคันนาครับ เวลามันปีนคันนาเสร็จมันจะยกขึ้นนะครับ ล้อตัวนั้น ก็ฝากพี่น้องนะครับ ฝากเพื่อนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของผม ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถบรรทุกรถทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ฝากไปด้วยครับ ฝากให้กำลังใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์นะครับ หรือว่าทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้คำแนะนำ เข้ามาสร้างสีสันให้กันครับผม ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ คลิปนี้ยาวพอสมควรครับ เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ